สวัสดีครับ ผมสลาวุธนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย จะทำงานเกี่ยวกับเป็น sales area ของภาคตะวันตกนะครับ ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ เพิ่งได้มาถูกพี่สาวให้มาแนะนำ กินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าของโกลบอลพลัสนะครับ ปกติแล้วจะเป็นคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ตลอดยกเว้นกลางคืนก็จะถอดนะครับ ก็ลองทานผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะครับ เป็นเม็ดแรกเนี่ยมีผลออกมาในรูปแบบที่ตอบสนองที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือ ปกติเนี่ย ตอนเช้าตื่นเช้ามาจะไม่มีขี้ตานะครับ จะไม่มี อะไร ที่อยู่ในตาแล้วมันออกมานะครับ พอเรากินไป1เม็ดของถั่งเช่านะครับ ก็มีการขับขี้ตาออกมาเยอะมากตอนเช้าจะต้องล้างออกก่อนนะฮะแล้วก็ เรื่องของผิวหน้านะครับ ก็จะดูเนียนและขาวขึ้นนะครับ เนียนมากขึ้นนะครับ ปกติน่าจะเป็นขุยๆหน่อยนะฮะ หน้าแล้วก็จะมีความมันออกมาปกติจะเป็นคนหน้าแห้งนะครับ แล้วก็จะมีความมันออกมาในช่วงเช้านะครับ เหมือนมันขับให้ความชุ่มชื้นมันออกมาตรงผิวหน้านะครับ แล้วก็ปฏิกิริยาที่3นะครับ ที่เจอกับถั่งเช่าผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าแท้นะครับ 100% นะครับ ก็คือการขับถ่ายนะครับ ปกติจะเป็นคนที่ถ่ายยากเพราะทานข้าวเหนียวด้วยอะไรด้วยนะครับ ถ่ายยากก็ปรากฏว่าช่วงเช้านะครับ การขับถ่ายค่อนข้างลื่นไหลนะครับ แล้วก็ ถ่ายสะดวกนะครับ หมายถึงว่าเรากินเข้าไปเท่าไหร่ในวันนั้น หรือในครึ่งวันนั้นนะครับ ก็ ขับสิ่งปฏิกูลออกมาทั้งหมดนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการ feedback ของผลิตภัณฑ์นะครับ ผมว่าค่อนข้างจะดีมากเลยทีเดียวนะครับ ของถั่งเช่าแท้ 100% โกลบอลพลัสนะครับ ขอบคุณมากครับผม